สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้วในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงข่าวการขายทีมนะครับผม ManchesterUnited นะครับผมนักข่าวอย่างไมค์คีแกนนะครับผมออกมาเปิดเผยว่าณตอนนี้นะครับผมเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับผมได้ยื่นข้อเสนอในการซื้อแมนยูครั้งที่ 3 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยตามที่ไมค์คีแกนได้รับข้อมูลนะครับผมแล้วก็ตามที่เซอร์จิมยื่นมานะครับผมถูกเปิดเผยว่าเซอร์จิมนะครับผมจะเข้ามาซื้อหุ้นของ ManchesterUnited นะครับผมเกิน 50% อย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งแมนยูเนี่ยจะเป็นของเซอร์จิมแรดคลิฟอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของทั้งหมดแบบ 100% นะครับผมก็ยังมีนะครับผมให้ตระกูลเกลเซอร์นะฮะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่โอเคนะครับผมสำหรับแฟนบอล ManchesterUnited นะฮะก็เกลเซอร์นะครับผมก็ยังจะเป็นผู้ถือหุ้นร่วมอีกประมาณ 20% นะครับผมของหุ้นทั้งหมดนั่นเองนะครับผมซึ่งอาจจะหมายความลึกๆว่าเกลเซอร์เนี่ยก็ยังมีส่วนร่วมนะครับผมในการเป็นเจ้าของ ManchesterUnited อยู่นะครับผมแต่อาจจะไม่มีอำนาจหรือว่าหน้าที่นะฮะเหมือนกับปัจจุบันนี้นะครับผมแล้วก็ข่าวก็ยังบอกนะครับผมว่าข้อเสนอของเซอร์จิมนี้เนี่ยเป็นข้อเสนอที่ให้คำมั่นสัญญาด้วยนะครับผมว่าจะพัฒนาโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมแล้วก็สนามซ้อมอะไรต่างๆนานานะครับผมแล้วก็จะให้งบอีริกเทนฮากนะครับผมเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แบบไม่อั้นด้วยกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อเสนอนะฮะในการยื่นซื้อนะครับผม ManchesterUnited ครั้งที่ 3 ของเซอร์จิมแรดคลิฟนั่นเองแล้วก็อีกหนึ่งคนนะฮะก็เป็นคู่แข่งเซอร์จิมนะครับผมอย่างท่านชีคจัสซิมนะฮะซึ่งไมค์คีแกนก็เปิดเผยนะครับผมว่าการยื่นเสนอราคาของท่านชีคจัสซิมนะครับผมในการที่จะซื้อแมนยูครั้งที่ 3 เนี่ยก็ยังคงยืนยันคำตอบเดิมนะครับผมเหมือน Paper Planes นะฮะว่าต้องการซื้อแมนยูแบบ 100% นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเจ้าของแมนยูแบบทั้งหมดเลยนะครับผมจะไม่มาแบ่งหุ้น 20% ให้คนอื่นอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับผมแล้วก็ไมค์คีแกนก็ยังเปิดเผยนะฮะว่าข้อเสนอของท่านชิคเนี่ยยังเป็นข้อเสนอที่น่าจะได้รับการพิจารณาจากตระกูลเกลเซอร์ที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าเกลเซอร์ก็อยากจะขายทั้งหมดนะครับผมไม่อยากจะมีส่วนที่จะมาถือครองแมนยูอีกต่อไปแล้วนะครับผมเพราะว่ายิ่งอยู่นานนะครับผมแฟนบอลก็ยิ่งสาปแช่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไมค์คีแกนนะครับผมก็ยังเปิดเผยว่าบอร์ดบริหารนะครับผมของ ManchesterUnited นะครับผมเกือบ 100% ก็อยากให้ตระกูลเกลเซอร์นะครับผมขายทีมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก่อน เดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับผมเพื่อให้เจ้าของใหม่นะครับผมจะได้มีเวลาที่จะจัดสรรเงินลงทุนนะครับผมหรือว่างบประมาณในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ให้กับอีริกเทนฮากนั่นเองนะครับผมก็คือจะมีเวลาได้วางแผนล่วงหน้าไว้นะครับผมว่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้กับอะไรนะครับผมใช้กับการพัฒนาสนามหรือว่าให้งบกับอีริกเทนฮากนะครับผมซึ่งบอร์ดแมนยูก็อยากให้ขายให้แล้วเสร็จนั่นเองนะครับผมส่วนแฟนบอลก็เริ่มจะแล้วแต่มึงแล้วนะครับผมสำหรับตระกูลเกลเซอร์มึงจะขายก็ขายไม่ขายก็ไม่ขายนะฮะเพราะว่าหลังๆนี่ผมก็เริ่มจะ รำคาญแม่งแล้วเหมือนกันนะครับผมลีลาชักช้าอึดอัดยืดยาดอยู่ได้นะครับผมโอเคนะครับผมแต่ไม่ว่ายังไงนะฮะเราก็จะเอาใจช่วยนะครับผมถ้าใครได้เป็นเจ้าของใหม่แมนยูเนี่ยเราก็ยังคงเชียร์ทีมเหมือนเดิมนะฮะโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นข่าวสารนะครับผมการซื้อขายทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของเรานั่นเองนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะฮะ Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม